1 2 3แม่งนี่ออกมาเป็นตอนเลยวะที กูอยากจะเว้าเลยเอาขอตรวจนะครับ มึงติดชูมีไอบอกกูไปอีก สวัสดีครับผมบอลบึงกาฬจากช่อง Ha-deak channel นะวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตถึงวิธีการตรวจโควิดเบื้องต้นนะตรวจโควิดเบื้องต้นนะครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนาะการแพร่ระบาดหลายแห่งครับ10,000 20,000ผมไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็น 30,000 หรือเปล่านะการเข้าถึงหน่วยงานของภาครัฐก็เข้าถึงยากเราก็เข้าใจนั่นแหละเพราะว่าคนมันเยอะแต่มือนี่ผม สีมาตรวจเองครับจะมาตรวจเองนะผมได้ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะ <laughs> เขาเอิ่นว่าไอชุดตรวจ ลาปิดยังก่อนสุดรอลาปิดยังก่อนไอจำว่าได้นะ
ว่ากับไผครับ
ไม่เอากับผู้รู้นะว่ากับตัวเนาะ
ลาปิดเวียนนาแม่นบ่
ฮะ ลาปิดเวียนนาไม่มันคือสื่อเมืองของประเทศออสเตรเลียแต่ <laughs> มาหาตัวกันเด้อเว้ย
โอ้หูจักบ่เจ้าหูจักฮอดเมือง
<laughs> เพราะว่าล่ะ ไม่ไอเคยไปอยู่ได้ตัวผู้บ่
อยู่เวียนนานี่นะ
อยู่เถียงหน้าอยู่เถียงหน้า
โอ้ย เอา
เอาสรุปแล้วเป็นชุด
ชุดตรวจ Rapid Antigen Test
Rapid Antigen Test นะกับไปซื้อมานะครับก็อันหนึงก็ซื้อมา450วันนี้ผมจะมาตรวจแต่สีหนุ่มเมืองขอนแก่นนะก้นผู้บ่าวกินแมวเพิ่นตรวจแล้ว
โอ้
คือไอ้บ่เคยใส่นะก็ที่อาศัยไว้ว่านน้องสันดอกว่า
เอา ไปซื้อมาตั้ง
ว้าย 450เนาะ
450ก็ซื้อถูกแท้
ว้ายตัวซื้อมาจากบาทซะนะ
โอ้ยผมซื้อมา350 บาท
350มาซื้ออยู่ไสเด้อ
โอ้ยซื้ออยู่โรงสีเขาวะ
ก็ได้ซื้อมาแล้วนะก็ที่มาให้น้องสอนเนี่ยดอกว่า
ครับ
คือสีนม เมืองขอนแก่นเพิ่นตรวจแล้วเนาะผลออกมาเป็นยังไงบ้างเอาบอกเพิ่นห้องเนี่ย
ผลออกมาเป็นลบ
โอ้นึกว่าไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าดีใจด้วยคุณมีคันนะแต่เนี่ย
อันไม่เคยมีหรอก
อาจจะบอกคันเป็นยังไง
มีแต่ไข่
ได้คันแบบ
อย่ามาไกลอย่ามาไกลผมโอ้ย
เอา คือว่าจังสั้น
ห่างๆกันไว้
เอามารังเกียจกันยังไง
ไม่รังเกียจแล้วคนมาท่านตรวจเนาะ
โอ้ยเห็นว่าเนาะกับว่าให้เกียรติกันเลยบ่
บ่แม่นครับต้องเฮ็ดตาม สถานการณ์ปัจจุบันเด้
สถานการณ์อะไร
ไว้ใจบ่ได้นี่
เห็นไหม
พกตลอดนะ
อันใดที่พกมาอ่ะมันคืออย่างนะบอกฟังหน่อย
มันคือ บ่แม่น
อย่า
บ่แม่นเจลี่เป็นดูดเด้
เหมือนขนมเด็กน้อยอะไว้ดูดนะนี่ไม่บอกนะไปตั้งไว้มั่วๆเนี่ย
ไว้
ถ้าเผลอดูดมาให้ยังไงโควิดบ่ติดเพราะตายก่อน
ลองกิน ป้องกันเจ้าของให้ดีที่สุดว่าซั่นว่ะ อ้าวบัดนี้
ก็เป็นวิธีการป้องกันนะ
อย่ามาใกล้ผมอย่าไป
เนี่ย โอ้ยไก่เนี่ยก็บ่ได้เนาะนานๆที่ได้ไม่เจอกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เนาะเอาบอกในเถอะมันก็มีไอ้ซื้อมามันก็มี 3-4 อย่างที่บอกเนี่ยมันคืออีกอย่างเนี่ย
อันแรกก็คืออันนี้เป็นไม้
มาแย่หูบ่โอ้ยมันคือแย่หูเถอะ
ไม่ เนี่ย
มึงแน่
บอกดีๆสระอู
<laughs> ไม้แย่หูนะสระอูนะไม่ใช่สระอำ <laughs> เดี๋ยว มันยาวขนาดนี้เนี่ยถ้าแง่สุดไอ้ว่ามันนี่ทะลุมึงนี่ก็บ่จักเนี่ยเอานี่ถามเป็นความรู้ ถ้าพี่เป็นหวัดสั่งขี้มูกออกมาเรามา ได้บ้างสิ
ก็สีได้คือกันน่ะล่ะ
เอา ไม่เฮ็ดจังซี่
แต่ว่ามันบ่สุภาพ
อ๋อมันบ่สุภาพห้ามสั่งนะ
เราไปสั่งแล้วมันเชื้อก็กระจายมันก็อยู่สถานที่ติดอยู่กับโต๊ะอยู่กับพื้น
ไม่สั่งจะได้ของได้ยังไงอ่ะ
นะ ไม่มีมารยาทเลยนะเราเนี่ย
บ่สั่งสิได้ของยังไงหรือว่าคนละสั่ง
มันคนละเรื่องกัน
คนละสั่งวะ เอาอีหยังนี่ต่อไป
อ๋ออันนี้ ก็คือน้ำยาครับน้ำ
ก็น้ำยาหยัง
ยาโปรตีน
ไว้ฮะ น้ำยาโปรตีน ไว้ มันคือโปรตีนเนื้อวะเนี่ย
ลองซิมมึงแล้วกันนะ อาจจะได้คบหามุ้ยนี่ไม่ได้ก็ได้ครับ
ไว้บอกอีดีมันคือโปรตีนใช่ไหม
น้ำยา
น้ำยาโปรตีน
สารสกัดโปรตีนนะครับ
เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองบ่
ใช่
บ่เกิน5 นาทีบ่เมื่อนั้นเฮ็ด
แมนประมาณ5 นาทีรู้เรื่องแต่ว่าจะเอาแบบถิ่มไว้จักน้อยให้มันน้ำยามันแลนไปก่อน10
โอ้
นาทีเลย
ทำแล้วไม่ถึง5
10-15 นาที
นาทีนะคือกระจอกแต่บ่ฮอด5 นาทีเว้ยบ่ทนตัวเนี่ย
รู้ นะ <laughs> วนไปแต่แนวเดียวมีครูซ้อมเหรอ เอ๊ะแต่ก่อนเลย
เดี๋ยวเตะตะกร้อนะครับเตะตะกร้อ5 นาทีโอ้ย 5 นาทีแพ้แล้วจะไปคิดอย่างอื่นนะขั้นตอนแรกบอกไอ้เนี่ยไอ้ต้องเช็ดจังไหนก่อนเอา
อย่าไปคิดอย่างอื่น เริ่มแรกอ่ะ
เริ่มแรกต้องทำยังไงก่อนนะ
เริ่มแรกก็
อื่นเขาจะเอา
จะต้องแหย่หูดังตัวเองก่อนด้วยไม้สวอป
โอเค โอเคโอเค แกะเลยเนาะพอมาแกะไปเลยเอาเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาก็ฉีดเนี่ย
ครับแกะเลยแกะเลย
เอาหนาไม่ไกลนี่
โอ้
<laughs> เสื้อโรคไหลเสื้อโรคไหล
เฮ็ดเอาแนวใดมันสิเจริญ
นะ ขั้นตอนแรก พี่หนุ่ม เขาแนะนำให้ฉีดก่อนโอ้ยฉีกก่อนนะครับ
ฉีก
ฉีกนะครับได้ข่าวว่ามันมีของแท้และของปลอมของลอกเลียนแบบเลยอยู่แม่นบ่
อันนี้พูดหาจีแท้ดอกซื้อมาแพงกว่านี้เจ้า
แพงไม่แพงปลอมก็มีเด้อ
เขาขายให้แต่คนสลาดดอกเห็นราคานี่
อ๋อเตียนว่าผมฉลาดเลย เอาถอดออกมาแล้วเบิ่งเอา
มัน
ขั้นตอนต่อไป
มีแบบก้านมันเนี่ยก้านกับปลายมันเห็นเนาะ มีปลายอย่าไปเอาด้านนี้ไปแหย่นะ
โอเค ไม่ ว่าจะเอาด้านนี้แง่พ่อแม่นบ่
วันนี้มันจะบ่ได้น้ำมูก
มันสิได้หยัง
ได้เลือด
ได้เลือด เอาเบิ่งดีๆเด้อกล้องสิแง่แล้วเด้อที่นี่
ไว้
มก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 
บ่ มุกในแมสป่ะ
อ๋อแมท เดี๋ยวจะหาว่างู จริงๆก็เป็นทั้งสั้นล่ะ
เอา
ขั้นตอนแรก
แล้ว แหงนหน้าขึ้น
นะครับเงยหน้าประมาณ 4-5 องศาไม่เขาเอิ้นไอ้เพิงหมาแหงนจริงๆบ่
แทงเข้าไปนะครับแล้วก็หมุน
เอา
แทงเข้าไปให้มันถึงรู้สึกว่ามันถึงตรงลำไส้ใหญ่อะ
ดูนะกล้องนะ โอ้ยแท่งลึกปานนั้นเลยบ่เนี่ยโอ้ยบ่คักเลย
โอ้ย เจ้ามัน
ดูนะกล้องนะ
ดูได้ไง
ลึกวะ ไม่พอแมนวะ <laughs> เอาดีๆนะสอนเดี๋ยวเขาสิว่า
เอา
เอาแท้แล้วเด้อเอาแท้แล้วเอาแท้แล้วนะครับท่านผู้ชมแง่ฟังใส่ฟังขวา
ฟังใดก็ได้
ฟังใดก็ได้
ฟังใดรู้สึกว่ามันแหมบอะแง่เข้าไปดันให้มันโด่งขึ้นดัน
มันแหมบ มันก็รู้สึกทั้งสองข้างนั่นแหละมันแหมบทั้ง
นะ
แง่เขาเนาะ
เอาเลย แหงหน้าขึ้นหน่อยถูกครับ
แงนหน้าประมาณ45องศาผุนนะครับเปิดเพอเวอร์เพิ่งหมด
ครับ ลึกๆ เข้าไปลึกๆยังไม่ได้ครับ ตื้นไปตื้นไป อีกให้มันรู้สึกมัน เข้าไปอีกเข้าไปอีก <laughs> โอ้ย
แต่ไปได้ไปโอ้โทษที่
หมุนหมุนหมุนด้วย
เอ้ย เดี๋ยว
สเปรย์ฉีดนะ
เอาไปเลย ปาด ของแท้แล้วครับท่านผู้ชม
ขออนุญาตไม่ผ่าน
เดี๋ยว
ต้องเอาใหม่อีกรอบ
น้ำตาออกทั้งเหงื่อออกทั้งน้ำตาแบบ คือ เราได้ยินแต่ข่าวเนี่ยคนที่แบบแหย่จมูกเขาเอิ้นสวอปเป็นบ่
ใช่ใช่
อาร์ตคือทำทุกวันก่อนที่จะเข้าสำนักงานก่อนที่จะเข้าออฟฟิศโอ้ยเป็นอีตวนอยู่หรอครับ โอ้ ใจที่ขาดเมื่อกี้
เอาเถอะบ่ผ่านเอาไหม
เอาอีดีนะ
มันตื่นโพด
มันเตือนโพด
แมนมันได้แต่มัน
ปาดที่ทั่ว
เมื่อกี้
ถามตรงๆเนี่ย
มันบ่ได้น้ำมูกเลยเมื่อกี้มันได้ขนจมูกเยาเมื่อกี้
มันตัวไอเฮ็ดบ่เนี่ย
<laughs>
พูดตรงๆกูเหนื่อยเหมือนกัน
เร็ว รีบทำรีบท
เอาอีกข้างนึงก็ได้เสื้อเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเฮ็ดมาแล้วนะ
ำเอาไหม เอาให้มันถูกต้องเลยเนาะ
ไม่ ปานเลี่ยน
เข้าไปนะแล้วก็หมุน
หมอมาตัวนี้
เฮ้ยหมอเดี๋ยวลายมือเจ้าผมเบิ่งเป็นไป
อ๋อหมอดู
ดู
เอาอีกข้างเอาอีกเที่ยวนึงครับแต่เอาอีกข้างนึงพอดูข้างซ้ายแล้วมันไม่ไหวแล้วเอา 1 2 3แม่งนี่ออกมาเป็นตอนเลยวะที กูอยากจะเว้าเลยเอาขอตรวจนะครับ มันติดชูมีไอบอกกูไปอีก โอ้ ออกมาเป็นตอนเลยจากตอนอย่างวะทีนี่ เอา อย่าตัวกันเฮ็ดอีกเถอะไอ้ก็เมื่อยแล้วล่ะไอ้เจ็บไอ้ทรมานจิตใจพอสมควรแล้วมันได้แล้ว
มันได้เหรอมันได้เหรอวะมันได้เหรอตัวอย่าง
ไม่มันเยิ่มแล้วเรา
โอ้ยมันไปไก่เลยวันนี้
เอา ต่อไปจังไหนเอา
เอาไปกะ
โอ้
แกะน้ำยา
ตาย แกะนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปคือแกะน้ำยานะ
เอามาผสมกัน
เอามาผสมกันเอาแกะครับ
แกะ
เอาแกะดีๆได้มันสีเฮียเยมันเฮียอะไร
แกะออกเลย มันจะเฟียด
มันตีเฟียดภาษาเพิ่นว่า
แกะเข้าไป
คือจังไหนเฟียดอธิบายเพิ่นเนี่ย
นี่
มันจะหก
ถูก
นั่นบ่เอา แง่ลงเนาะ
แง่ลงครับ
เอาแง่ลงครับ
แง่ ลงแง่ขึ้นก่อน
เอาแง่ขึ้น
เข้าออกอ่ะ
คือ ไม่เข้าออกออกก็สั่น นี่แหละครับ ขึ้นขึ้นลงลงคล้ายๆว่าผสมกันเนาะ
ครับ ครับแมน
เนี่ย
สัก10 15 ที
เอาประมาณ15เทือ
เอาพ่อมานี่แล้วก็บีบให้มัน
อันนี้ประมาณ 7 บีบตรงไหนครับ
บีบตรงสำลี
เอามือบีบเลยนะ
ครับแมน
บอกไปถึงว่า
เอาเขี่ยวกัดก็ได้กันเนี่ยกันถนัด
เอามือที่ถนัดที่สุดบีบตรงสำลี
ครับ
อ๋อจริงๆครับ
แล้วก็รูดขึ้นรูดออก
โอ้ยเหนียวๆมีแต่ขี้มูกตัวนี้ ประมาณจากเทีย
พอแล้วดึง
เอาพอแล้วนะครับสักประมาณสัก
บีบแล้วก็บีบออกบีบให้มัน
3-4 ครั้ง
ยกขึ้นไปสูงๆแล้วบีบบีบแล้วก็บีบออกบีบน้ำออก
ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็บีบน้ำออก
บีบน้ำมูกมาให้มันลงไป
บีบขี้มูกบีบน้ำมูกออกนะฮะ
ครับ
บีบให้มันหมาดๆเป็นป่ะ
ครับแมน
โอเค
ซิมเบิ้งมาเลยโอ้ก็เหนียว <laughs> ตุยตุย
โอ้ยเหนียว ของจริง
เดี๋ยว
ของจริง
วันนี้
อะ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เลี้ยวท่ามเลยนี่ถ้าติดกับวงแตกเนี่ยไปให้ไปมันน่าจะ2
จังใดต่อไป
ขีดนะ
เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมเนาะจะได้เข้าใจเอาแกก่อนครับ
อ่ะแก ถูกชิ้นสุดท้ายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวปิดฝานี่ก่อนไหมล่ะ
เอาชิ้นดู ปิดจังใด
เฮ้ยปิดก่อนปิดนี่เด้ก็ปิดให้มันหยดได้
ปิด อ๋อ อันนี้คือฝา
ฝาหยดน้ำยาไม่ใช่ปิดด้าน
โอ้นี่ครับปิดไว้ก่อนเด้อนี่
เขย่าเขย่านะจักหน่อย
มวยมันหก โอเค
เอา จะไปกินนะเป็นกุ้ง
ต่อไปนี่นะมันจะมีอย่างครับ
หน้าตาของ
มีหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ บอแมนเนี่ยตรวจขั้นเด้อถ้าขึ้นตัว C ตัวเดียวนะบ่เป็นครับ ตัว C จะเป็นค่ามาตรฐานมันต้องขึ้นอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าบอแมนถ้าบ่ขึ้นตัว
ครับแมน
C อาจจะเป็นของปลอมก็ได้ ชุดตรวจอาจจะเป็นของปลอม
คือว่าชุดตรวจพัง
ชุดตรวจอาจจะไม่ได้มาตรฐานเนาะแต่ถ้าตัว
ครับ ชุดตรวจ
C ขึ้นเนี่ยคือมาตรฐานมันต้องขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ครับแมน
แต่ถ้าขึ้น C และตัวที่เรียบร้อยครับตัวใครตัวมันเลยเด้อตอนโอเคนะเข้ามาวัดผลกันว่าทินไอ้ที่ผมแย่ที่แย่งเข้าไปเนี่ยมันที่เป็นยังไงมารุ้นกันนะจ๊ะ
ครับ ก็ ครับ
<laughs>
ถ้าร่างกายแข็งแรงแต่ว่าผู้ใดร่างกายอ่อนแอก็ แสดงอาการหลายเป็นไข้เป็นหวัดมันมีหลายระดับตั้งแต่ระดับสีเขียว สีเหลืองสีแดง นะนี่คือเป็นความรู้
โอ้ มีความรู้ดีนะน่าจะไปเปิดร้านนะ
นะ เปิดร้านอะไร
ร้านถอนขนหมา
<laughs> ตอนผม
โอเคเนาะเอามาทดลองกันแล้วเอาให้จังไหนคือเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อนนะไม้นี้ คือ
เป็นไม้ติดเชื้อ
เป็นไม้ที่เอาน้ำมูกของเราเนี่ย
ครับ
มาผสมกับน้ำยานะเอาให้ได้หลายที่สุดมาผสมกับน้ำยา แล้วเอาน้ำยานี้มาหยด ใส่เครื่องวัดผลเนาะ
ครับแมน
ในชุดตรวจตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นค่าไม่นี่บ่ได้เกี่ยวแล้ว
ครับ
นะ
ก็เวลาทีมก็เอาไปเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับเป็นขยะติดเชื้อนะครับ
ก็ไอ เก็บไว้เรียบร้อยใส่กระโปรงกระเป๋า เนาะโอ้เนาะสลัดตัวเนาะ
ก็คือไอ้ ทางบ้านเบิงนี่อาจจะงงๆก็บ่ต้องงงครับถ้า
ยังไง
ไอ้บอลบึงกาฬเฮ็ดเป็นนี่
ถ้าพี่ทำเป็นคนอื่นเป็นหมด
เป็นหมด นั่นแหละ
โอ้ยหาหินมาเคาะหัวเนี่ยนะ
เอาห
เอา ยศ
ยดลงไปประมาณ 3-4 หยดเอาไงให้มันเต็มหลุมแหละ
ประมา ณนะเอา 3-4 หยดเบิ่งกันเด้อ
ครับ
จริงๆให้หมดมันให้หมดไหมเนี่ย
ไม่พี่ให้มันเต็มหลุม
ไม่หมดเนาะ ให้มันเต็มหลุมว่าสันเด้เอา
แล้วสังเกตแผ่นนี้มันจะวิ่งผ่านแผ่นเทส
โอเค เรามาลุ้นกัน ว่าผลจะเป็นยังไงติดตามชมเลย
เอา ครับผม
Ha-deak Channel เนาะ
ถ้า 2 ขีดเมื่อไหร่ก็5แดกกระจาย
ยศ เอาถ้า10 ขีดเดียว
โอ้ย
โลนึงพอดี
อย่าสั่นไหมล่ะ
ห่วยสั่นเด้อย่านเด้อ
คิดก็งามใส่ซะแล้วเอ้าคือตัวที่ก็ขึ้นแล้ววะเนี่ยเอ้าแม่นวะน่ะ นี่ดูกล้องดูครับ
เอากล้องเบิ้งครับ
เนี่ยมันจะวิ่งเห็นไหมจากกระดาษสีขาวมันจะกลายเป็นสีแดง
มันจะขึ้นเห็นไหมเนี่ยเอา ลุ้นกันครับลุ้นกันโอ้โห
ว่างไว้ครับ
เหมือน เอาว่างไว้สันเอาว่างไว้เอาว่างไว้โอ้ใจผมก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ เอาว่างไว้ได้สันเอาเฮามาลุ้นกัน
ขึ้นมาแล้วเห็นลางๆแล้วครับตัวซีขึ้นมาแล้ว
จบเห็นลางๆนะรอ
จังซี่ก็คือแบบว่าเบิ่งเราก็บ่ติดนั่นแหละ
บ่ติดเป็นบ่อ๋อ
ครับบ่มีเชื้อ
จังซี่ครับท่านผู้ชม ดูผลนะนี่คือ ไม่ติดแน่นอนนะบ่เป็นครับ แต่ไอ้ที่เป็นนี่คือเป็นตุ๊ดนะเป็นยุเพิ่นนะเป็น <laughs> เป็นตุ๊ดเป็นเกย์ <laughs> คือผลนะครับ1ขีด สรุปการตรวจเบื้องต้นของบอลบึงกาฬ บัวติดบ่มีเชื้อนะครับ1ขีดที่ตัว C ถ้าติดมันที่เป็น2ขีดเลยนะครับ นี่คือชัดเจนแล้วนะผมปลอดภัยนะ บ่ไอบ่จามบ่ขั้นข้อดอกเนาะท่านผู้ชมไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้านขายยาหรือว่า อยู่ไส อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวคือยังสิบ่มีดอกเนาะร้านขายยานะครับไปหาซื้อ
มีสนใจก็ทักทายมาบอลบึงกาฬที่ไปหาซื้อมาให้
<laughs> หรือว่าใครสนใจยังไงนะ สิให้ซื้อให้ ก็ลองเบิ้งครับเดี๋ยวจะไปหาเบิ้งร้านขายยาอยากซอยกันสันดอกบ่มีหยังดอกคือตรวจกันทุกคนถ้าไผเป็นก็จะได้มีมาตรการ
แมนครับ
ป้องกันจังใดคือเอาตัวเองไปเข้าสู่ระบบนะระบบของสาธารณสุขที่หน่วยงานราชการเขาได้เตรียมไว้สันดอกเนาะเป็นการตรวจเบื้องต้นนะเป็นการป้องกันตัวเองนะถ้าเป็นก็จะได้รักษาท่านสันดอกเนาะอย่าปล่อยถิ่มไว้นะยังไงนะครับอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับช่อง
แมนครับ
Ha-deak channel เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆคลิปสนุกๆนะหรือวิธีการอะไรต่างๆตอนนี้มันไปไหนไม่ได้จริงๆนะก็อยู่แต่หม่องนี่แหละครับบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปแพร่เชื้อบ่ได้ไปรับเชื้อจากที่อื่นเข้ามานี่นะแต่ถ้าสถานการณ์ดีเนี่ยเฮาโอ้เตรียมไว้เรียบร้อย
สนุกสนาน เห็นมีคอนเทนต์ที่แบบฝากพี่ฝากน้อง
สนุก
สนุกใช่
เท่านั้นก็ฝากหน่อยให้กำลังใจกันเนี่ยเอาอ่อนเนี่ยอ่อนเพิ่นเนี่ยอ่อนเนี่ยให้วิวขึ้นเนี่ย
โอ้ช่วงนี้ บ่แม่นหยังเด้ คิดฮอดบ้านแฮงตอนนี้
<laughs>
บ่ได้กลับบ้านมา3 เดือนแล้ว มาเฮ็ดงานในกรุงเทพปานไปเฮ็ดงานอยู่ปากีสถานพี่น้องเอ้ย
บอกให้อ้อนคนกด subscribe ให้เบิ้งหลายๆ
ฝากติด ตาม Ha-deak กันด้วยครับเด้ออันนี้
เอาจังสันล่ะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้กำลังใจผมเนี่ยครับทั้งสองคนนะที่หาแนวสนุกสนุกมวนๆสิ่งดีๆนะครับเพื่อความบันเทิงมาฝากทุกคนทุกท่านมื้อนี้นะขอลาไปก่อนนะครับผมวันบึงกาฬนะ
ผมหนุ่มหน้ามนคนขอนแก่นครับผม
<laughs> มื้อนี้สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผั
บ
ม